สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การป้องกันโรค ไวรัสโคโรนากันนะคะ หรือโควิด-19 นั่นเอง วิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้ก็คือวิธีการล้างมือให้สะอาด ถ้าเด็กๆไม่ล้างมือ มือของเด็กๆก็จะมีตัวอะไรอยู่ในมือคะ ตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีตัวเชื้อโรคเกาะอยู่บนมือของเด็กๆนั่นเอง ตัวเชื้อโรคเด็กๆจะมองไม่เห็นนะคะ จะเกาะอยู่ที่ฝ่ามือนิ้วมือหรือตามซอกมือของเด็กๆนั่นเอง ถ้าเด็กๆไม่ล้างมือ แล้วเด็กๆไปรับประทานอาหารหรือทำกิจกรรมอะไร เชื้อโรคพวกนี้ก็จะเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆล้างมือแล้ว เชื้อโรคก็จะไม่มีอยู่ในมือ มือของเด็กๆก็จะสะอาด ปราศจากเชื้อโรค เราไปดูวิธีการล้างมือที่ถูกต้องกันนะคะว่า มีกี่ขั้นตอน
1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังนิ้วถูฝ่านิ้ว 5. ถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือ เด็กๆล้างมือให้สะอาดอย่างน้อย 20 วินาทีค่ะ